เอาวานิลาค่ะ
นิดนึง โอ๊ยเยอะจังเลยพอดีกว่า แค่นี้ก็พอโอ้ ไปก่อนไปไปก่อน ขาดไม่ได้เลย นี่นะ
<laughs>
น้องเนี่ยไปอยู่ไหนก็ได้นะ
อืม เก่งเนาะ เจมินด้าไปไหนแล้วไม่รู้หาไม่เจอ
เล่นโทรศัพท์ในห้องไง
อ๋อเล่นในห้องเลย อุ้ยกูจ๋า
ได้แล้วค่ะคุณลูกค้า
โห ดังบุ๊บบุ๊บบุ๊บ
น้องมาร์คมันปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เออ น่ากลัว
อะไรอ่ะ
อย่าไปใกล้ลูก
เอาไปไกลๆไป
โอ้ อะไรโอ้ ตังอีก
น้องจ๋า
ไปเห็นหนู
นี่จ้ะ
เห็นไหมเล่นต้องห้ามปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่าไปชี้ใกล้บ้างสิ
แล้วจ้ะ
แล้วจ้า
ไม่มี
เท่าไหร่จ๊ะ
มีแบบไป
สิบบาทจ้า
ดีกว่าเล่นต่อดีกว่า กระตีนอยู่ร้านเบ้าร้านให้พี่ด้วยนะ
พี่เจ็ดขวบ เฮียสี่ขวบ น้องสองขวบ สองเดือน
อู ชิงชิงชิง
เจมินด้าเล่นโทรศัพท์อยู่ในห้องนะจ๊ะ
อาจารย์คุณตา
เพิ่งมาจากกรุงเทพ วันนี้วันที่ยี่สิบสอง
โอ้
พฤศจิกาหกสาม
กันแม่ เลย
เมื่อวานวันเกิดน้องมินด้าสามขวบ
เอาเอาใจละ
เก่งกันทุกคนเลย